สวัสดีค่ะ ตอนนี้ขวัญอยู่กับรถยนต์ Honda City Sedan ค่ะ เป็นรุ่น sv cvt นะคะ สีเงินลูน่า เรามาเตรียมรถส่งมอบกันค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หกแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะ ไม่ต้องเพิ่มราคาสี สีที่เพิ่มราคาจะเป็นสีขาวมุกนะคะ เพิ่ม หนึ่งหมื่น แล้วก็สีดำคริสตัลมุกเพิ่ม หกพัน บาทค่ะ City รุ่น sv นะคะ ด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ลายล้อก็จะเป็นล้ออลลอยขอบ สิบห้า นะคะ ไฟที่เห็นด้านหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ไฟที่ติดอยู่จะเป็นไฟส่องสว่างกลางวันนะคะ เราจะสังเกตว่าไฟตรงนี้ติดสว่างนะคะ เป็นเส้น เพราะว่าขวัญสตาร์ทรถยนต์นะคะ ถ้าสตาร์ทรถยนต์ไว้ไฟส่องสว่างกลางวันเขาจะทำงานนะคะ จะติดทันทีเลย จะดับไม่ได้นะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาในทุกรุ่นของ Honda City นะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ จะไม่มีตรงนี้ต้องติดตั้งเพิ่มในกรณีที่ลูกค้าต้องการติดตั้งนะคะ สามารถสั่งติดตั้งได้ราคาที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ ส่วนในเรื่องของขุมพลังของเขานะคะ City จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร วีเทค Turbo นะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แล้วก็ในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของพลังงานทางเลือกก็สามารถเติมได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี หนึ่งศูนย์ อี สองศูนย์ นะคะ สามารถเติมได้หมดเลยค่ะ ส่วนน้ำมันที่ขวัญเติมให้ลูกค้านะคะ ในวันรับรถจะเป็น อี สองศูนย์ นะ ที่เติมไปกับรถในวันรับรถจะเป็น อี สองศูนย์ ค่ะ ส่วนชุดแต่งนะคะที่เราเพิ่มเติมเข้าไปมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ที่เราเห็นภายนอกนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตจะเป็นแบบ modulo ค่ะนะคะ ตรงนี้ลูกค้าติดตั้งแบบรอบคันเลยนะคะ มีคิ้วซุ้มล้อค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะ ฟิล์มที่ติดตั้งนะคะ จะเป็นฟิล์มแบบเซรามิกนะคะ ของบริษัท สาม เอ็ม ที่ติดเข้าไปคันนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เคลือบแก้วเรียบร้อยนะคะ มีฟรีเคลือบแก้วให้ค่ะ เคลือบแก้วนะคะ แล้วก็ฟิล์มเซรามิกตรงนี้จะฟรีทุกเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดนะคะ หรือจัดไฟแนนซ์ดาวต่ำหรือว่าดาวสูง ทุกเงื่อนไขจะได้หมดเลยนะคะสำหรับเคลือบแก้วแล้วก็ฟิล์มเซรามิกค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของชุดแต่งประกันตรงนี้ต้องดูที่เงื่อนไขนะคะ ว่าลูกค้าเลือกเงื่อนไขไหนกันนะคะ บริเวณมือจับด้านข้างนะคะ เขาจะเป็นโครเมียมนะ มีรุ่น sv รุ่นเดียวที่มือจับด้านข้างเป็นโครเมียมนะคะ รุ่น S รุ่น V แล้วก็รุ่น อาร์ เอส เขาจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถยนต์ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ พับไฟฟ้าได้ค่ะ คันนี้ลูกค้าจะเข้ามารับเองนะคะ แต่ในกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามารับนะคะ ไม่อยากมารับเองที่โชว์รูม ขวัญก็มีบริการส่งมอบให้นะคะ มีรถสไลด์ส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ สตาร์ทรถไว้นะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์จะเงียบมากๆค่ะ รุ่นนี้มีหน้าจอ เพราะฉะนั้นก็จะมีกล้องสองภาพด้านหลังจะติดอยู่บริเวณตำแหน่งนี้ค่ะ ใต้โลโก้นะคะ ฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะมีกล้องอยู่ด้านหลัง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายการของแถมที่ขวัญเตรียมใส่รถไว้ให้นะคะ แล้วก็ด้านล่างลงไปก็จะมี ยางอะไหล่นะคะ แล้วก็จะมีแม่แรงอยู่ตรงนี้นะคะ ยางอะไหล่กับแม่แรง กว้างมากเลยนะคะ ห้องสัมภาระท้าย ฟิล์มหกสิบนะคะ คันนี้ติดฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สเกิร์ตเป็นของแท้นะคะ สเกิร์ต modulo แบบของแท้เลยค่ะ ส่วนภายในนะคะ ที่เราเตรียมใส่รถไว้ให้ก็จะมีผ้ายางปูพื้นนะคะ เตรียมใส่รถเรียบร้อยค่ะ คิ้วบันไดติดตั้งเรียบร้อยนะคะ ภายในของรุ่น เอส วี จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ แล้วก็บริเวณแผงด้านข้างตรงนี้จะเป็นสีเบจนะคะ ภายในจะเป็นแบบ two-tone ค่ะ แต่เบาะหนังจะเป็นสีดำล้วนนะคะ ตะเข็บก็จะเป็นสีดำค่ะ ช่องด้านข้างก็จะมีที่ใส่ขวดน้ำได้วางแก้วได้นะคะ ตำแหน่งตรงกลางก็สามารถวางแก้วน้ำได้ค่ะ
ก็ได้ แต่ถ้าอยากได้รสชาติอร่อยเนื้อหมูยอแน่นๆ
ภายในนะคะ หน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะ พร้อมกล้องสองภาพด้านหลัง เดี๋ยวขวัญจะพาไปดูข้างหน้าใกล้ๆนะคะ แต่ตรงนี้เราดูจากมุมด้านหลังค่ะ
สามสิบปี หมูยอแผ่นเจ้าแรกของเมืองอุบล รสชาติถึงเครื่องถึงรสขายปลีก
ด้านข้างตรงนี้จะเป็น two-tone นะคะ เป็นสีเบจค่ะ เบาะสีดำ ตอนนี้ ขวัญตั้งเวลาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาวันจันทร์นะคะ เก้าโมงนะคะ ศูนย์แปด นาที ตรงนี้คือตั้งเวลาเซตเวลาให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ การเปิดปิดแอร์ก็สามารถบริเวณแผงด้านล่างได้เลยค่ะ เปิดปิดตรงนี้นะคะ ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของแอร์ค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะมีช่อง ยู เอส บี ให้สองตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องจ่ายไฟสำรองให้ด้วยวันรับรถกุญแจเราจะได้สองดอกด้วยกันแบบนี้นะคะ จะมีปุ่มล็อกรถค่ะ ตัวบนสุดนะคะ ปุ่มปลดล็อกค่ะ แล้วก็ปุ่มเปิดห้องสัมภาระท้าย การเปิดห้องสัมภาระท้ายนะคะ ให้เราใช้วิธีการกดแช่ปุ่มนี้นะนะคะ กดแช่ปุ่มนี้ประมาณสองวินาทีนะคะ เขาก็จะเปิดห้องสัมภาระท้ายให้ค่ะ เปิดปิดเครื่องเสียงนะ เดี๋ยวขอปิดไว้เลยค่ะ เปิดปิดเครื่องเสียงตรงนี้เวลาเราจะเข้าเมนูต่างๆ เราก็สามารถกดสัมผัสได้เลยนะคะตั้งเวลานะคะ วันที่ภาษาอะไรก็สามารถตั้งได้เลยค่ะ ระบบเกียร์นะคะ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ City ตอนนี้นะคะ ไม่มีเกียร์ธรรมดาแล้วนะ Honda ทุกรุ่นเลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีเกียร์ธรรมดาแล้วนะคะ จะมีเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นค่ะ ก็จะมีปุ่ม Econ นะคะ แล้วก็ Idling Stop นะคะ เราสามารถเปิดปิดได้นะคะ ถ้าไม่อยากใช้งานฟังก์ชันนี้เราก็กดปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าจะใช้งานก็กดเปิดค่ะ เวลาที่เรากดปิดนะคะ มันจะมีรูปขึ้นแบบนี้ ตรงนี้คือปิดการใช้งานนะคะ ถ้าไม่มีไฟขึ้นแบบนี้คือเปิดการใช้งานอยู่ค่ะ บนพวงมาลัยก็จะมีปุ่มรับสายวางสายบนพวงมาลัยนะคะ สั่งการด้วยเสียงได้ค่ะ สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนบนพวงมาลัยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนโหมด แล้วก็จูนคลื่นวิทยุเดินหน้าถอยหลังก็สามารถกดสัมผัสได้ที่พวงมาลัยตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องละสายตาจากถนนเวลาที่ขับขี่นะคะ ก็จะทำให้เราปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ขวัญพูดเร็วไหมคะ ที่พูดเร็วเนื่องจากว่า อากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ ก็เลยขออนุญาตพูดเร็วนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีแป้นเท้าสปอร์ตนะคะ ที่ติดตั้งเข้าไปให้เรียบร้อยค่ะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นเปิดห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ คิ้วบันไดจะเป็นคิ้วบันไดแบบ แอล อี ดี ของแท้เลยนะคะ ของ Honda เลยค่ะ ที่ติดตั้งให้ค่ะ การเปิดห้องสัมภาระด้านท้าย นอกจากเราเปิดที่กุญแจแล้วค่ะได้นะคะ ยังสามารถเปิดที่บริเวณนี้ได้ค่ะ จากฝั่งคนขับค่ะ ดึงขึ้นเลยนะ เบาะสามารถปรับสูงปรับต่ำได้ค่ะ ส่วนการเติมลมยางนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะทราบว่ารถเราใช้ลมยางเท่าไหร่นะคะ ให้เราดูบริเวณฝั่งคนขับฝั่งนี้ ด้านหน้าจะเป็น สามสิบสอง ค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นสาม ด้านหน้า สามสิบสาม ค่ะ โทษที ด้านหลัง สามสิบสอง นะคะ เราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลย รถ Honda ทุกรุ่นนะคะ สามารถดูจากบริเวณนี้ได้เลยนะคะ Honda ทุกรุ่นฝั่งคนขับจะมีบอกค่ะ คันไหนเติมเท่าไหร่เราสามารถดูรถเราได้จากตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน่าจะประมาณสักพักหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะเข้ามารับรถนะคะ ขอบพระคุณเจ้าของรถยนต์คันนี้มากๆเลยนะคะ พี่วิจิตานะ เข้ามาจองเองที่โชว์รูมนะคะ แล้วก็เข้ามารับรถเองค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ช่วงบ่ายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ